ประสบการณ์การไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะภัทรชัย
ต้องเล่าอย่างนี้ปกติจบวิศวะเขาก็จะมีรุ่นพี่เอาบริษัทตัวเองมาแนะนำว่าให้ไปทำงานกับรุ่นพี่ใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆบริษัทนู่นนี่นั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก็เป็นบริษัทใหญ่ๆที่เขามารับสมัครเราเองในมหาลัย
อุ้ยมหาลัยเขาก็มีนะ
ซึ่งพี่ไม่เอาสักอันเลยตั้งแต่ยังไม่จบพี่ตั้งเป้าหมายเลยว่าพี่ไม่คงไม่ทำงานเป็นพนักงานประจำหรอกคือเริ่มต้นต้องทำอยู่แล้วแต่พี่คงไม่ทำตลอดชีวิตไงพี่ก็เลยมองว่าการที่เข้าบริษัทใหญ่เราจะได้ไปรับผิดชอบส่วนเล็กๆแค่นั้นเองเป็นมุมมองที่แคบมากเลยนะสำหรับพี่ตอนซึ่งจริงๆถ้าเลือกได้เนี่ยพี่ก็อาจจะอยากไปในตอนนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นการบริหารองค์กรในระดับมหภาคอะ
มันก็ขึ้นอยู่ว่าทำทำตำแหน่งอะไร
ใช่มันอยู่ที่จุดประสงค์เราไม่ต้องไปถึงขั้นเป็นผู้บริหารพาแต่เราเข้าไปอยู่ในจุดที่เราอยู่แล้วเรามองเห็นเลยว่าคนอื่นเขาทำงานเลเวลกันยังไงแต่ว่าพี่ก็เลือกที่จะไปสมัครบริษัทที่ no name เป็นบริษัทเล็กๆอ่ะมีพนักงานไม่กี่คนแต่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆตอนนั้นสร้างคอนโดอยู่กรุงเทพอ่อนนุชทั้งโครงการมีวิศวกรอยู่คนเดียวคนงานเป็นแรงงานต่างชาติหมดเลยห้าสิบกว่าคนพี่ก็เข้าไปเนาะสัมภาษณ์งานวันนั้นก็ไม่ได้สัมภาษณ์กับเจ้าของบริษัทนะสัมภาษณ์กับวิศวกรที่เป็นคนคุมโปรเจกต์กันแหละโปรเจกต์นั้นน่าจะเท่าไหร่หลายร้อยล้านอาจจะไม่ได้สองร้อย
เขา
สามร้อยล้านมั้ง
ก็สรุปว่าเขาสัมภาษณ์ว่าอะไรบ้าง
คือตอนไปสัมภาษณ์นั่นเราก็กดใบสมัครไปธรรมดาใช่ไหมไม่มีอะไรเนาะวันที่เราไปสัมภาษณ์เราก็ตื่นเต้นมากเราไม่ได้เข้ากรุงเทพเป็นประจำแล้วเราพอเราเข้าไปในกรุงเทพเรากลัวไปหมดทุกอย่างเลยทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมด ไม่ถึงสัมภาษณ์สักทีก็คือเข้าไปเขาให้แนะนำตัวก่อนซึ่งเราก็เด็กจบใหม่ตอนนั้นพี่ก็แนะนำตัวแบบคนทั่วไปเลยผมหนุ่ยภัทรชัยครับอายุเท่าไหร่เรียนจบอะไรมาน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ไปหมดซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นเรามารู้ทีหลังแล้วก็เขาก็ตั้งคำถามที่ไม่ได้ยากนะเขาถามว่าจบมาตอนฝึกงานไปฝึกที่ไหนคำถามที่เขาถามพี่อะฝึกงานที่ไหนพี่ก็บอกไปฝึกงานที่กรมโยธาครับนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามว่าแล้วทำงานเนี่ยเห็นแล้วเนาะหน้างานแบบเนี้ยไม่เคยทำใช่ไหมใช่ครับแล้วคิดว่าจะทำได้เหรอเป๊ะเลย
ฝังใจแหละจำได้ขนาดนี้
มันมันก็เป็นมันเป็นคำถามที่เด็กจบใหม่จะตอบไม่ได้เพราะวันนั้นพี่จะบอกเลยว่าพี่ตอบไม่ได้เพราะพี่ไม่รู้มันไม่มีใครมาบอกเรานี่ถูกไหมไปอ่านในเน็ตมีแต่บางๆอ่ะตอบแบบในเน็ตใครก็รู้ว่ามันเป็น pattern อ่ะคือพี่ก็ตอบไม่ได้ไงพี่บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นคำตอบที่เหี้ยมากเลย <laughs> เป็นคำตอบที่แย่แย่สุดๆเลย
แต่คำตอบที่ว่าไม่แน่ใจก็ไม่ได้แย่นะ
สำหรับพี่พี่มองว่าแย่นะถ้ามีคู่แข่งแล้วเขาตอบว่าผมพร้อมที่จะเรียนรู้ครับมันก็ยังดีกว่าไม่แน่ใจนะ
เขาจะได้รู้จักเราจริงๆเป็นการสัมภาษณ์ที่ดี
ดีเหรอ
ใช่เพราะเด็กจบใหม่ไม่มีใครมั่นใจมาแน่นอน
พี่ไม่ได้ตอบไม่ไม่มั่นใจอย่างเดียวนะวันนั้นนะพี่บอกว่าไม่มั่นใจครับแต่อยากทำ คือมันไม่จบแค่ไม่มั่นใจไงเข้าใจไหมไม่มั่นใจครับแต่แต่พี่อยากทำเออเพราะว่าพี่เห็นรับสมัครงานพี่ก็บอกตรงๆไปเลยว่าพี่เห็นรับสมัครงานแล้วพี่ก็อยากทำเพราะว่างานมันน่าสนใจพี่ก็บอกเขาด้วยว่าเพื่อนๆผมน่ะเขาไปอยู่กับบริษัทใหญ่ๆที่มีรุ่นพี่เขาพาไปทำมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากได้แบบเนี้ยเพราะว่าในอนาคตผมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเองอยากเป็นเถ้าแก่ก็บอกเขาไปเลยวันนั้นน่ะ
จริงๆก็ตอบดีนะ
ก็ใช่ไงถ้าพี่ตอบแค่ไม่มั่นใจอย่างเดียวมันแย่ไงเป็นเด็กจบใหม่เราสามารถตอบแบบที่มัน เป็นที่จดจำได้อะเพราะว่าพี่ก็บอกเขาเลยไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เคยทำแต่อยากทำไงมันเป็นการใส่รายใส่รายละเอียด ในมุมมองคนอื่นเขาอาจจะมองว่าพี่พูดมาก แต่ถ้าดูดีๆนะ ของพี่ไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งแล้วผักบุ้งโหลงเหลงรู้จักคำนี้ไหม
ก็คือผักบุ้งคือเต็มสระ
ถูกของพี่มี
งง
ผักบุ้งกูเต็มสระเลย สรุปวันนั้นน่ะ พี่ไม่แน่ใจว่าที่ตอนนั้นน่ะเขารับพี่เพราะว่าพี่ตอบได้ดีเขาต้องการคนหรือว่าพอพี่ไปคนเดียว
เขาอาจจะคัดมาแค่หนึ่งคน
ก็เป็นไปได้ เพราะว่าจริง ๆ บริษัทนี้น่าสนใจมาก มันอยู่ในอ่อนนุชน่ะ มันอยู่ในย่านเศรษฐกิจอ่ะ วันถัดมาน่ะ เช้าปุ๊บเขาโทรมาเลย พร้อมเริ่มงานเลยไหม พร้อมสิ กูยังไม่ได้กลับบ้าน กูยังนอนโรงแรมอยู่เลยเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ไง เราก็ตื่นเต้น เราก็คิดว่าเขาจะโทรมาไง เราไม่รู้เนาะ เราไม่ได้มีประสบการณ์แบบที่ว่าไปสัมภาษณ์งานแล้วไม่ได้งาน แล้วรอนานอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปในจุดที่คนอื่นเขาไม่กล้าเข้าไปอ่ะ